อ่าครับ รถปูนมาแล้วครับบาทนี้พี่น้อง เที่ยวที่สองครับของมือนี้ครับ ซอยสีหอดคำกับคือสีเลี้ยวอยู่นะครับคาดว่านะ เพราะว่ารถหนึ่งก็ได้เทได้หลายเติบอยู่ ช่วงนี้ก็เวลาสี่โมงสี่ห้าโมงแล้วครับ แดดฮ้อนแบบจัดๆเลยครับพี่น้อง โอ้ ฮ้อนครับฮ้อน นี่แหละครับ สามัคคีคือพลัง เฮ็ดกันเฮ็ดซอยกันหลายคนครับ เทพื้นรอบศาลา การเปลี่ยนหลังใหม่วัดอุดรบ้านคูครับ เฮาก็สิได้ฉลอง ยกช่อฟ้าฉลองวันที่สามสิบเอ็ด หนึ่งสอง มกราคมปีหกเจ็ดครับ เร็วๆนี้ครับพี่น้องอีกบ่กี่เดือนครับ ไปขึ้นบะคอมากินเนี่ยไป แก้แดด อันนี้นั่งให้กำลังใจได้ครับเนี่ยมานั่งให้กำลังใจ ท่านผู้ชมครับ ข้างหน้าก็จะเป็นจิตเทลงมาเห็ดเป็นแบบบันไดขึ้นไปครับ ด้านหน้า เป็นขันเป็นขันขึ้นไปครับ เอาครับตอนนี้ก็มาหอด อันด้านหน้าแล้วครับเทปูนนะ หอดตรงบันไดทั้งหน้าแล้วครับ หนาเติบตัวนี้บักย่างหนาเลย วันนั้นแหละค่อยบ่แตกแต่ว่าบ่มีรถไปขึ้นมาดอกว่า โอ้แดดฮ้อนครับพี่น้องโอ้ยหมองอยู่ เบิดแล้วบ่เนี่ย โอ้ สุดยอดครับ ปาด เปลี่ยนมุมครับพี่น้อง อันนี้ถ้าอยู่หน้า ศาลาครับ นี่ เทมาหอด อ่าได้เครื่องทางแล้วครับตอนนี้ปูนนะ โอ้แต่ว่ามื้อนี้แดดร้อนแฮงครับพี่น้อง คักขนาดเลยแดดก็เลย ครับช่วงนี้เราก็นั่งพักผ่อนจากเขา รอรถปูนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากินถ้ากิน
โอ้ยสมสมบอกว่า โอ้ยกินดิบๆบ่มีบ่มีน้ำจิ้มแต่เนี่ยบ่ข้อไหม
เอาเราหน้าหน้าใสอยู่เด้หน้าหน้าใสหน้าขาว
อ่ารับชมกันต่อครับพี่น้อง ด้านหน้าเขากะ ได้เครื่องได้เครื่องทางหรอครับ มื้อนี้แล้วแท้ๆแล้วมื้อนี้ขั้นฝนมาตก ฟ้าเริ่มมืดมันแล้ว รถปูน รถที่สามครับมื้อนี้ แดดตอนเที่ยงเที่ยง อ่าครับตอนนี้ก็เทอยู่ ตรงบันไดครับ บันไดบันไดทางขึ้นครับตอนนี้ เริ่มขยับมาเรื่อยๆแล้วครับ อ้าวสร้างปาดเตรียมตัวครับสร้างปาดอ่ะ
เฮ็ดพวกพวกคนหนุ่มเนาะ
เออ
ว่าก็ได้
เห็ด
เดี๋ยวเล็กไปได้ตาจิเนี่ย
เออด้านเนี้ย โอ้ อ่าครับตอนนี้อยู่หน้าบันไดครับพี่น้อง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีคือพลังครับ โอ้เทศแล้วแล้วบัดนี้ก็ แห้งดีๆฝนตกใส่ ไม่ได้หญ้าทั้งขางก็สิเกิดขึ้น ก็สิตัดออกก็งามเป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับ มื้อนี้ทีมสร้างก็หลายคนครับพี่น้อง ก็ ผู้อยู่ในบ้านแหละเพิ่นมาเฮ็ดออกมาเฮ็ดซอยกันครับ ร่วมด้วยช่วยกัน เทหนาสิบเซนครับบ่ได้บ่มีรถมาแล่นหรอกครับ ถอยถอยเอามาอีกแล้วครับ อืม ผู้หดน้ำก็หดไปหดไป ครับเทเต็ม เต็มร้านเลยครับนี่ มองที่เฮ็ดไว้นี่แหละครับเทเต็มเลยครับปูน กว้างขวางครับ สำหรับฟังทางนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เต็มเลยกว้างดี นี่เรียบร้อยแล้วฟังทางนี้ เหลือฟังด้านตะวันออกครับ คาดว่า คาดว่าสิแล้วครับมื้อนี้ ถ้าฝนบ่ตกครับ ครับชมบรรยากาศการทำงานไปเรื่อยๆครับพี่น้อง พอดีละเดินเนี่ย ฟ้าคือแหลมมาเนาะวันนี้กี่ฟ้าน้าขึ้นน้าขึ้นแล้วพี่น้อง คือแม่นฝนยี่ตก กับบ่จักมือเนี่ย หมดพอดี ไป เบิดรถนี่ก็ไป กินเขาวแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ